สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาววราพรโพสาวัง อสมอำเภอแม่เมาะ สาขาสุขภาพจิตชุมชน ในฐานะที่ดิฉันเป็นอสมสาขาสุขภาพจิตชุมชน สุขภาพจิตเป็นของทุกคน ไม่ใช่แค่เรื่องของคนป่วยเท่านั้น แต่คือการที่เรามีจิตใจที่เข้มแข็ง สามารถอยู่ร่วมกับคนอื่นได้อย่างสงบสุข ปรับตัวได้ดี และการจัดการอารมณ์ของตัวเองได้อย่างเหมาะสมค่ะ บทบาทสำคัญของอสม สุขภาพจิตคือการใช้หลักของสามสอ ซึ่งก็คือ สอดส่อง ใส่ใจ ส่งต่อ ในการดูแลกันและกันในช่วงทุกวัยค่ะ สอที่หนึ่ง สอดส่องมองหา เราต้องคอยสังเกตและมองหาผู้ที่มีความเสี่ยงต่อปัญหาสุขภาพจิตในชุมชน เช่น ผู้สูงอายุที่เจ็บป่วยเรื้อรังหรืออยู่คนเดียว วัยทำงานที่มีภาวะเครียดหรือเป็นหนี้สิน เด็กนักเรียนที่มีอาการซึมเศร้าหรือติดเกมอย่างหนัก ถ้าเห็นใครมีอาการผิดปกติ เช่น เก็บตัว เงียบเหงา หรือแสดงความก้าวร้าว ผิดจากเดิม อย่ามองข้ามนะคะ สอที่สอง ใส่ใจรับฟัง เมื่อเราเจอคนที่น่าเป็นห่วง หน้าที่ของเราคือการเข้าไปพูดคุย รับฟังอย่างตั้งใจ ด้วยความเห็นอกเห็นใจ คำพูดที่ควรใช้คือ เล่าให้ฟังได้นะ ยินดีรับฟัง และ ฉันเข้าใจความรู้สึกของคุณนะคะ การรับฟังที่แท้จริงจะช่วยบรรเทาปัญหาได้มากค่ะ สอที่สาม ส่งต่อเชื่อมโยง หากปัญหาเกินกว่าที่เราจะช่วยได้ เราต้องเชื่อมโยงผู้ป่วยไปยังบุคลากรสาธารณสุขในรพสตหรือโรงพยาบาล เพื่อให้ได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่อง รวมถึงการแนะนำให้ใช้บริการสายด่วนสุขภาพจิต หนึ่งสามสองสาม ด้วยค่ะ การดูแลเฉพาะกลุ่มวัย เราจะเน้นดูแลให้ครอบคลุมทั้ง ห้า กลุ่มวัย กลุ่มที่หนึ่ง การส่งเสริมพัฒนาเด็กเล็ก ศูนย์ถึงห้า ปี การพัฒนาที่ดีต้องเริ่มต้นที่บ้าน กิน กอด เล่น เล่า คือหัวใจสำคัญ ต้องมั่นใจว่าลูกหลานได้รับ อาหารที่มีธาตุเหล็กและไอโอดีนเพียงพอ พ่อแม่ตอบสนองอย่างเหมาะสม เมื่อเด็กแสดงพฤติกรรมก้าวร้าว ไม่ควรใช้ความรุนแรง แต่ควรสอนด้วยเหตุผลและให้เวลาค่ะ กลุ่มที่สองและกลุ่มที่สาม การดูแลวัยเรียนและวัยรุ่น กลุ่มนี้มักมีปัญหาเรื่องสมาธิสั้น เรียนบกพร่องหรือติดเกม อสมต้องช่วยสอดส่องกลุ่มเสี่ยง เช่น เด็กเกเร กลุ่มที่ไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบของสังคม เด็กโดดเดี่ยว เก็บตัว โดยบทบาทของอสม จะต้องให้คำปรึกษาที่ถูกต้อง เน้นการสร้างความเข้าใจ และความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้ปกครองค่ะ กลุ่มที่สี่ การดูแลกลุ่มวัยทำงาน กลุ่มวัยทำงานถือเป็นช่วงชีวิตที่สำคัญที่สุด เพราะต้องแบกรับความเครียดจากงาน เศรษฐกิจ และครอบครัว อสม จึงควรสอดส่องมองหากลุ่มเสี่ยงในวัยนี้เป็นพิเศษค่ะ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงต่อความเครียดและภาวะซึมเศร้า มีความทุกข์จากปัญหาการเงิน การทะเลาะกับครอบครัว หรือมีปัญหาด้านสุขภาพอื่นๆ หากเราพบว่ามีคนวัยทำงาน มีอาการเครียดรุนแรง เราสามารถใช้แบบประเมินความเครียด ห้า ข้อ เพื่อคัดกรองความเครียดเบื้องต้น การเสี่ยงต่อการฆ่าตัวตาย กลุ่มที่พูดถึงการกระทำอันตรายต่อตนเอง หรือมีภาวะซึมเศร้าต่อเนื่อง เมื่อเราค้นหาเจอต้องรีบ ส่งต่อเชื่อมโยงให้กับเจ้าหน้าที่ทันที กลุ่มที่ห้า การดูแลผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุเป็นวัยที่มีความเสี่ยงต่อภาวะซึมเศร้า จากการเจ็บป่วย การสูญเสีย และการอยู่คนเดียว ไม่มีผู้ดูแล เหงา และท้อแท้ บทบาทของเราต้องใส่ใจและ ชวนทำกิจกรรมร่วมกัน เพื่อไม่ให้ท่านรู้สึกโดดเดี่ยว และหากพบว่าท่านมีภาวะซึมเศร้ารุนแรง ให้รีบส่งต่อเพื่อรับการรักษาทันทีค่ะ เรายังมีอีกสิ่งที่สำคัญนั่นคือ วัคซีนป้องกันการฆ่าตัวตาย โดยเริ่มที่ครอบครัว สิ่งที่สำคัญที่สุดในการป้องกันความสูญเสียคือ วัคซีนสามสอที่สร้างได้ในครอบครัวค่ะ สอที่หนึ่ง สัมผัส คือการสร้างความผูกพันให้ทุกคนในครอบครัวรู้สึกใกล้ชิด มีความเป็นเจ้าของร่วมกัน ไม่ทอดทิ้งกัน สอที่สอง สื่อสาร คือการบอกความรู้สึกในเชิงบวก ให้กำลังใจ เปิดโอกาสให้อีกฝ่ายระบายความรู้สึก และช่วยกันคิดหาทางแก้ไข สอที่สาม ใส่ใจ คือการมีส่วนร่วมในกิจกรรมของครอบครัว รับรู้ถึงการมีอยู่ของกันและกัน และช่วยเหลือกันเมื่อเกิดปัญหา วัคซีนครอบครัวนี้จะช่วยเสริมสร้างความเข้มแข็งทางจิตใจให้ทุกคนในบ้าน โดยเฉพาะผู้ที่กำลังเผชิญกับปัญหาหนักหน่วงค่ะ
โดยกิจกรรมสำคัญของอสมคือ การเยี่ยมบ้าน ซึ่งจะทำให้ผู้ป่วยรู้สึกสบายใจและไว้วางใจมากขึ้น สามารถสื่อสารปัญหาได้ตรงจุด ซึ่งเทคนิคที่ใช้ขณะเยี่ยมบ้าน โดยยึดหลักคือ ฟังด้วยความเห็นใจ ใช้คำถามปลายเปิด อย่าแสดงความรีบร้อน อย่าขัดจังหวะ สังเกตในสิ่งที่ผู้ป่วยและสมาชิกภายในครอบครัวทำ สังเกตสภาพบ้านและเพื่อนบ้าน ให้การช่วยเหลือทางด้านจิตใจผู้ป่วย สถานการณ์ขณะเกิดเหตุ อารมณ์ของผู้ป่วย ปัญหาอะไรที่รบกวนผู้ป่วยมากที่สุด ตลอดจนการค้นหาวิธีการที่ผู้ป่วยจัดการปัญหาที่เกิดขึ้นร่วมด้วย ยกตัวอย่างเช่น ผู้ป่วยรายนี้มีภาวะความเครียดจากการเลี้ยงลูกที่พิการทางด้านสติปัญญาตั้งแต่กำเนิด และมีหนี้สินรุมเร้า ตนเองและตาต้องเปลี่ยนกันเลี้ยงลูก ทำให้ไม่สามารถออกไปหารายได้ มีเพียงสามีที่เป็นเสาหลักของครอบครัว อีกหนึ่งรายเป็นผู้สูงอายุที่อาศัยอยู่บ้านเพียงลำพัง เราได้มองเห็นถึงแนวโน้มที่อาจจะเกิดภาวะซึมเศร้าจากการอยู่คนเดียว จึงได้หากิจกรรมให้ทำยามว่าง และให้ออกไปพบปะเพื่อนบ้านเพื่อคลายความเครียด
สุดท้ายนี้ดิฉันขอฝากหลักการสามสอและจำไว้ว่าการดูแลสุขภาพจิตที่ดีคือการที่ทุกคนในชุมชนสอดส่องกันและกัน ใส่ใจรับฟัง และเชื่อมโยงสู่การช่วยเหลือ หากท่านใดต้องการคำปรึกษา หรือทราบว่ามีผู้ต้องการความช่วยเหลือ โปรดแจ้งอสมหรือเจ้าหน้าที่รพสตหรือโรงพยาบาลใกล้บ้านได้ตลอดเวลา หรือสายด่วนสุขภาพจิตโทร หนึ่งสามสองสาม ค่ะ ขอบคุณค่ะ